มาดูศึกศักดิ์ศรีระหว่างสองชาติครับเป็นการเจอกันระหว่างประเทศไทยปะทะประเทศออสเตรเลียครับซึ่งศึกนี้ครับเป็นการคัดเลือกนะครับนักมวยไทยยอดฝีมือจากประเทศไทยมาเจอกับประเทศออสเตรเลียในรายการ Thailand vs Australia นะครับปี 2537 ครับ นี่ครับซึ่งในวันนี้ครับเป็นการเจอกันระหว่างเขาคนนี้ครับนี่คือเคอรี่แม็กนัทครับยอดฝีมือจากทางด้านของออสเตรเลียครับเจอกับนักมวยไทยของเราก็คือทางด้านของนี่ครับวิชาญน้อย ส.จิตรลดาครับ เอาละครับไฟต์นี้นี่จอมโหดเกียรติอดิศักดิ์ไปด้วยนะฮะเดี๋ยวค่อยว่ากันทีหลังครับมาดูสถิติของเคอรี่แม็กนัทคนนี้ครับชาวออสเตรเลียครับอายุ 22 ปีครับชกมา 16 ไฟต์ครับชนะ 14 แพ้ 2 นะครับเทรนเนอร์มาลแอนเดอร์สันครับ เอาละครับนี่ครับวิชาญน้อย ส.จิตภักดีครับ ส.จิตรลดาครับขออภัยครับวิชาญน้อย ส.จิตรลดาครับใส่กางเกงของเกียรติเพชรเลยนะฮะ มาครับ ไฟต์นี้นี่อย่างที่ผมบอกครับว่าจอมโหดเกียรติอดิศักดิ์ก็ไปมาด้วยนะครับเดี๋ยวผมไว้ค่อยเอามาพากย์ในคลิปหน้านะครับ นี่เมื่อปี 2537 นะครับ มาครับกางเกงน้ำเงินครับวิชาญน้อยครับต่อยตามด้วยเตะครับเตะขึ้นมาเหมือนกันครับแล้วก็ถีบซ้ายหน้าครับเตะคืนไปครับเอาละครับโต้เถียงทุกดอกครับยกที่หนึ่งครับมาครับ แหม ดูท่าทางนี่ความร้อยนี่จะเริ่มร้อยตั้งแต่ยกที่หนึ่งกันเลยทีเดียวครับจังหวะนี้ครับถีบซ้ายหน้ามาก่อนครับเจอหวดแข้งขวาตัดล่างไป หวดแข้งขวาลำตัวมาเจอขวาตัดล่างไปแต่ไม่โดนครับ วิชาญน้อย ส.จิตรลดาครับกางเกงสีน้ำเงินครับ เคอรี่แม็กนัทกางเกงสีขาวครับถีบซ้ายหน้าครับเคอรี่แม็กนัท แม่ครับเตะจัดล่างมาครับเคอรี่ นี่ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเคอรี่นี่ชกไฟต์นี้เสร็จนี่ไปเปิดบริษัทเคอรี่หรือเปล่านะครับโอ้โหไม่ใช่หรอกครับหยอกครับหยอกครับ มาครับดูกันต่อครับจังหวะนี้ครับ ขยับเข้าหาครับหมัดแล้วตามด้วยเตะครับ แหมมีบนมีล่างครับนี่ครับหมัดตามด้วยเตะนะครับทางด้านของ แหมวิชาญน้อยครับ จังหวะนี้ครับเคอรี่จะเดินเข้าหาครับวิชาญน้อยต่อยแล้วตามด้วยเตะล่างครับมีบนมีล่างครับครบสูตร 1-2 ครับเจอเตะล่างคืนไป หวดแข้งขวามาครับทางด้านของเคอรี่ วิชาญน้อยยับซ้ายขู่ไว้ก่อนครับ วนมาที่กลางเวทีครับจังหวะนี้ครับหมัดซ้ายตามด้วยเตะขวาล่างครับ มีบนมีล่างครับถีบซ้ายหน้าครับวิชาญน้อย เกือบจะยักหงายครับทางด้านของเคอรี่โอ้หมัดซ้ายขวาครับ เคอรี่ครับ หมัดแล้วตามด้วยเตะครับวิชาญน้อยครับเตะเจาะขาขึ้นเจาะขามาเจาะคืนครับ แหมตัดขาขึ้นไปครับไม่โกงครับหมัด 1-2 ครับเตะขา มาครับแข้งขวาลำตัวจะเตะแต่ไม่ถึงครับ หมัดซ้ายครับ ดันออกมาก่อนครับหลังติดเชือกครับจังหวะนี้ ขยับมาที่กลางเวทีครับแข้งซ้ายตัดพับในครับ วิชาญน้อยซ้ายหน้าครับถีบไป เคอรี่ครับหมัดมาระวังครับอย่าเหลาๆเดี๋ยวล้มยาวทั้งยืนโอ้จะขึ้นบันเซียนครับติดแขนแล้วตัวเองล้มเองนะครับทางด้านของเคอรี่ จังหวะนี้ครับซ้ายหน้ามาก่อนครับหมัดซ้ายครับแข้งซ้ายหน้าตัดล่างครับหมัดซ้ายครับเจอตัดขวาล่างคืนไปครับทางด้านของวิชาญน้อยซ้ายครับยับซ้าย วิชาญน้อยบอกเอาเลยเอาเลยครับไม่พลือครับจังหวะนี้แข้งขวาลำตัวตามด้วยหมัดขวาครับ แข้งมาครับแล้วเทลงไปแบบนี้ครับแหมก็ปีนขึ้นมาเองนะครับ <laughs> อยากปีนขึ้นมาก็โดนเทลงไปแบบนี้ครับ มาลุยกันต่อครับทีมาเจอมาขวา1 2 3ครับโอ้เริ่มมีอาการเพลียงครับอ๋อวิชาน้อยทางด้านของแม่เคอรี่ล็อกไว้ก่อนครับแหมลงไปนั่งคุกเข่าที่พื้นเลยทีเดียวครับเคอรี่ครับ แหมเจอหมัด3หมัดเข้าไปครับหมัดขวาครับโอ้ถึงกับเซทลาครับเคอรี่เหมือนจะเพลียงเสียแล้วครับจังหวะนี้ครับ เข้าลำตัวครับแข้งขวาอีกทีครับเคอรี่มีอาการพลือโชครับเคอรี่ครับโอ้เคอรี่เลยมาส่งของช้าเพราะแบบนี้นี่เองหรือเปล่าครับโอ้ล้อเล่นครับไปครับเตะตัดล่างครับวิชาน้อยครับหมัด1 2 3 4โอ้ลงไปนั่งเครงอยู่บนพื้นครับ โอ้โห ถึงกับเป่าปากครับเคอรี่ครับ โดนนับเลยครับ ต้องนับครับ ไม่นับไม่ได้ครับ ชัดเจนขนาดนี้ต้องนับครับ เอาละครับมาลุยกันต่อครับแหม เอาหมดยกพอดีครับ ผ่านยกที่1ไปครับเกือบไปครับฉายไปครับเคอรี่ครับ โอ้โห แหมครับ สำหรับคนที่เข้ามาครับอย่าลืมครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ อย่าลืมฝากกด Subscribe กดติดตามครับช่อง Coach Cheir TV ครับ ในช่องทาง YouTube ก็ได้ช่องทาง Facebook ก็ได้ครับมาดูภาพช้าๆเพื่อความสะใจในยกที่1ครับเตะลำตัวไปครับตามด้วยหมัดขวาครับนี่ครับ มีเตะมีหมัดครับทางด้านของวิชาน้อยครับจังหวะนี้เราโหนขึ้นไปเราก็เทลงไปเลยครับผางนึงครับลงพื้นครับ แหมนี่ถ้าเป็นพื้นปูนพื้นคอนกรีตน่าจะจุกหนักครับ จังหวะนี้ครับ เตะมาไม่โดนครับ วิชาน้อยสืบเท้าเข้าหาครับ เตะลำตัวไปก่อนแล้วตอนนี้หมัดขวาครับ จังหวะนี้เข้ามาครับเตะคืนมาครับโดนจับนี่อ๋อนี่จังหวะเทนะฮะที่ขึ้นมาแล้วก็ ผางลงไปครับโอ้โห ดีนะเป็นพื้นเวทีครับ แหมเอ้ามีปาดวัสลีนไปที่หัวคิ้วซ้ายนะครับ แตกหรือเปล่าครับจังหวะนี้ครับ นี่เรามาชกถึงถิ่นที่ออสเตรเลียเลยนะฮะในรายการพิเศษครับก็คือรายการ Thailand vs Australia นะครับ ปี 2537 ครับอย่างที่บอกครับว่ารายการนี้นี่จอมโหดไปต่อยด้วยนะครับ นี่เสื้อของพี่เลี้ยงเป็นเสื้อเกียรติวิเชียรครับ เอาละครับ เดี๋ยวคลิปของทางด้านของจอมโหดนี่เจอกับพอลบริกนะฮะ เดี๋ยวไว้ทำคลิปแยกต่างหากนะครับ อันนี้เรามาดูของวิชาน้อยก่อนนะครับ ที่ผมดูตอนต้นคลิปรู้สึกเห็นหลัดๆอยู่ว่ามีอีก2ท่านนะฮะ น่าจะมาทั้งหมดกัน3ท่านนะครับ ถ้าผมดูทันนะฮะถ้าผมนับไม่ผิดนะครับมาครับลุยกันต่อครับ ยกที่2ครับ วิชาน้อย ส.จิตรลดาครับกับทางด้านของเคอรี่แมกนัสถีบซ้ายหน้ามาก่อนครับเคอรี่เปิดมาครับ จังหวะนี้ครับหมัดขวายิงตรงครับถีบซ้ายเตะตัดล่างคืนไปครับ หมัดแลกกันครับจังหวะนี้เดินเข้าหาหมัด 1-2 ครับเคอรี่หมัดแล้วตามด้วยเตะล่างครับมีบนมีล่างครับวิชาน้อยเตะมาครับเคอรี่ครับ หมัด 1-2 ตามเตะคืนครับ เอาละครับเดินเข้าหาครับหมัดซ้ายเข้าไปครับถีบมาโอ้แหมใช้เชือกครับเกี่ยวเชือกช่วยนะครับเคอรี่ 1 2 3 4 5ครับตีเข่าดึงโยงครับจังหวะนี้ครับเอา เซถลาลงไปนอนหงายอยู่บนพื้นครับเกือบจะได้แลหวันครับจังหวะนี้ถีบมาก่อนครับแล้วตามด้วยเตะล่างครับวิชาน้อยครับ เคอรี่เดินเข้าหาครับขวานี้หลุดครับเจอขวาลงโทษคืนไปครับหนึ่งผาง แขบเข้าหาครับว่ากันไปที่กลางเวทีครับสร้างจังหวะกันใหม่ครับซ้ายไปครับ เดินเข้าหาครับ ต้องอยู่ในความรัดกุมครับอย่าล้าวๆครับเดี๋ยวล้มยาวทั้งยืนครับขวานี้ไม่ถึงครับ หมัดแลกแข้งครับ เดินเข้าหาครับจังหวะนี้ หมัดแลกแข้งโอ้มีบนมีล่างเหมือนกันครับทางด้านของแหมเคอรี่ครับบางนี่บนล่างของวิชาน้อยครับ หมัด 1-2 ตามด้วยเตะครับวิชาน้อยหมัดมาครับตามด้วยเตะวิชาน้อยครับเคอรี่สวนหมัดขึ้นมาวิชาน้อยเตะตัดขาขึ้นไป ตัดขาแลกกันครับจังหวะนี้ครับเอาหมัดแลกแข้งครับ เดินเข้าหาหยับซ้ายมาครับเตะตัดล่างครับขึ้นไปครับหมัดขวาตรงมาครับเจอเข่าดักครับแล้วก็โอ้ แม่เสียหลักง่ายเหลือเกินครับทางด้านของเคอรี่ครับฐานไม่มั่นคงครับ ถีบไปครับทางด้านของวิชาน้อยหมัดซ้ายครับวิชาน้อยครับ ดอกนั้นเข้าอยู่นะครับ จังหวะนี้ครับขวาครับ หมัดขวามาครับเจอแข้งขวาขึ้นไป เหยียบเข้าหาครับหมัดซ้ายครับโอ้ซ้ายปลายคางครับลงไปนอนหงายแลวันครับ โอ้โหถึงกับนั่งเคลงอยู่บนพื้นครับ ยังลุกได้อยู่ครับยังไม่ตั้งคุ้มครับแหมยังยิ้มได้ครับเคอรี่ยังยิ้มได้ครับจังหวะนี้ครับ กรรมการต้องนับครับนับที่2ครับ เดินเข้าหาครับวิชาน้อยยับซ้ายยับซ้ายคู่ครับหมัดขวา1 2 3อัปเปอร์คัต1 2 3มาครับรัวหมัดเข้าใส่วิชาน้อยครับรัวมาจากกับปืนกลครับทางด้านของเคอรี่ว่าไงเคอรี่โอ้เจอหมัดขวาเข้าไปครับที่ปลายคางครับลงไปนอนหงายแลวันแล้วก็แม่ไม่ไหวครับน่าจะตั้งคุ้มครับจังหวะนี้ โอ้พยายามจะลุกขึ้นครับไม่ไหวครับลุกไม่ทันครับเป็นน็อกเอาท์ครับ โอ้โหชนะเลยครับ หมัดขวาครับปลายคางครับ หลับเลยครับเมื่อสักครู่ครับแล้วก็พยายามจะฟื้นขึ้นมาแล้วครับแต่ลุกไม่ทันครับกรรมการนับ10ครับ เรียบร้อยครับมาดูภาพช้าเพื่อความสะใจครับ ดูครับซ้ายครับเปิดมาก่อนครับ1 2ครับอัปเปอร์คัตอีกทีนึงครับอัปเปอร์คัตเสยคางครับแล้วหมัดขวาซ้ายอัปเปอร์คัตครับแล้วฮุกขวาครับซ้ายครับอัปเปอร์คัตอีกทีครับอัปเปอร์คัตแล้วฮุกขวาดอกนี้ครับซ้ายรัวหมัดเข้าใส่ครับทางด้านของแม่เคอรี่นี่ครับหมัดขวาครับโอ้โหปลายคางครับ เรียบร้อยครับคือเคอรี่แกพยายามจะกระเสือกกระสนแล้วนะฮะดูครับดูอีกทีครับ แกพยายามจะเอาตัวรอดแล้วแต่คือไม่ไหวจริงครับนี่ครับโอ้โห ลงไปครับนอนหงายแลหวันตั้งคุมดีกว่าครับ ก็เรียบร้อยครับ เอาละครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ ช่อง Coach Cheir TV ครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ